พวกคุณรู้จักเลาด้าแอร์เที่ยวบินที่ 004 กันไหมครับ ที่ฝรั่งต้องยกนิ้วให้ นิ้วกลางอ่ะ เครื่องบินพาณิชย์ลำหนึ่งเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคส่งผลให้เครื่องบินลำดังกล่าวโมงโลก สถานที่แห่งนั้นก็คือประเทศไทยเรานี่แหละ แต่แทนที่คนไทยจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ แต่กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้าม คือวิ่งเข้าไปขโมยทรัพย์สินมีค่า เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงปี 1991 นะครับ เครื่องบิน Boeing 767-300ER สายการบินเลาด้าแอร์ความเป็นมายังไงฟังกันครับเลาด้าแอร์เนี่ยเป็นสายการบินสัญชาติออสเตรีย เจ้าของเป็นอดีตแชมป์ฟอร์มูล่าวันชื่อว่านิกกี้เลาด้า เรียกได้ว่าฝีมือแกในตอนที่แข่งอยู่นะครับ จัดจ้านสุดๆ สามารถคว้าแชมป์ได้หลายสมัยติดต่อกัน แต่หลังจากที่แกเกษียณจากอาชีพนักแข่งไปแล้วเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่เป็นมาตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุจากการแข่งขันนั่นแหละครับ แกก็เลยหันมาเอาดีทางด้านธุรกิจการบินแทน ก่อนจะเอาชื่อตนเองมาสร้างเป็นชื่อบริษัทสายการบิน และนั่นจึงถูกเรียกว่าเลาด้าแอร์ โดยบริษัทถูกก่อตั้งมาในช่วงปี 1979 จากบริษัทเล็กๆ ที่มีเครื่องบินในสังกัดแค่ไม่กี่ลำ บริการภายในประเทศกับประเทศใกล้เคียง บริษัทก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆตามลำดับ แล้วในปี 1988 ครับ สายการบินเลาด้าแอร์จึงเริ่มมีการบินระยะทางไกลเป็นครั้งแรก บินจากกรุงเวียนนาไปยังซิดนีย์และเมลเบิร์นของออสเตรเลีย โดยมีการแวะพักหนึ่งจุดก็คือประเทศไทย ก่อนที่จะให้บริการมาเรื่อยๆ เช่นกันครับ จนกระทั่งเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมปี 1991 ครับ เครื่องบิน Boeing 767-300ER จากสายการบินเลาด้าแอร์ flight ที่ 004 มันเป็นเที่ยวบินที่กำลังจะมุ่งหน้าจากฮ่องกงไปยังกรุงเวียนนาครับ โดยแวะพักที่สนามบินดอนเมืองของประเทศไทยเรานั่นเอง ในตอนแรกๆที่เครื่องบินได้ลงจอดลงที่สนามบินดอนเมืองเหตุการณ์ก็ปกติ และทำการจอดรับผู้โดยสารที่จะมุ่งหน้าไปยังกรุงเวียนนา ในขณะนั้นมีผู้โดยสารบนเครื่องกว่า 223 คนครับเมื่อทุกๆอย่างพร้อมแล้วก็ออกเดินทาง ในช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยนะ ในขณะที่เครื่องบินเลาด้าแอร์ flight 004 กำลังบินอยู่เหนือน่านฟ้าไทย จู่ๆสัญญาณเตือนเครื่องยนต์หรือ EICAS ก็แสดงขึ้นมาบนจอครับ ทั้งกัปตันและผู้ช่วยกัปตันก็เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ในระหว่างที่พวกเขาทั้งสองคนกำลังแก้ไขปัญหา ไฟสัญญาณก็ติดติดดับดับทางกัปตันก็ไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยหยิบสมุดคู่มือขึ้นมาอ่าน อ่านไปมานะครับ ก็ยังไม่เจอวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้น พวกเขาทั้งคู่ก็เลยคิดว่าระบบมันน่าจะขัดข้องแน่นอนเลย เดี๋ยวสักพักก็ดับไปเอง ทางกัปตันและผู้ช่วยกัปตันพวกเขาทั้งสองคนเป็นนักบินที่มีความสามารถทั้งคู่นะครับ มากประสบการณ์ด้วยกัน ไฟล์บินนี้ก็เลยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจนกระทั่งพวกเขาทั้งคู่นำเครื่องบินออกจากสนามบินดอนเมืองได้อย่างปลอดภัยครับ กัปตันและผู้ช่วยกัปตันก็คิดว่า พวกเราน่าจะกังวลกับระบบไฟมากเกินไปแล้ว มันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ พวกเขาก็ค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มุ่งหน้าไปยังทางตอนเหนือของประเทศไทยครับ แล้วหลังจากที่เอาเครื่องขึ้นมาได้ 15 นาที จู่ๆเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งก็ระเบิดดังตุ้มครับ ดับไปทันทีเลย หลังจากนั้นเสียงในห้องนักบินก็เริ่มดังขึ้น ปัญหาที่เจอก็คือเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งที่เป็นกำลังขับเคลื่อนยนต์ครับ ในตอนนั้นพวกเขาอยู่เหนือจังหวัดสุพรรณบุรีและจังหวัดอุทัยธานี หลังจากที่เครื่องยนต์ขัดข้องนะครับ ตัวเครื่องบินก็เริ่มเอียงและหมุนไปตามหลักพลศาสตร์ และในเวลาไม่กี่วินาทีต่อมาเครื่องบินเลาด้าแอร์ flight 004 ก็ได้ดิ่งพสุธามาอย่างรวดเร็ว เครื่องบินก็ได้ควงสว่านลงมาและตกลงไปบนเขา แรงระเบิดได้สร้างประกายไฟวาบไปทั่วทั้งบริเวณโดยรอบ จุดที่ตกนั้นอยู่ที่อุทยานแห่งชาติพุเตยครับ ตำบลห้วยขมิ้น จังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากกรุงเทพมหานครไปเพียงแค่ 100 กิโลเมตรเท่านั้น แรงสั่นสะเทือนมหาศาลหลังจากที่เครื่องบินตกไปแล้วนะครับ ส่งผลให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ ต่างก็พากันแห่มาดูสถานการณ์ ชาวบ้านและผู้อยู่อาศัยแถวๆนั้นต่างก็พร้อมใจกันมาอย่างที่เกิดเหตุโดยไม่ได้นัดหมาย ไทยมุงนั่นเองครับแต่แทนที่ชาวบ้านจะทำการช่วยเหลือผู้รอดชีวิต ชาวบ้านกลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามซะงั้น พวกเขาไม่สนใจเลยนะครับว่าผู้โดยสารจะอยู่หรือตาย พวกเขาสนใจเพียงแค่ทรัพย์สินที่กระจายเต็มพื้นที่ โดยชาวบ้านต่างพากันออกค้นหาสิ่งของมีค่าต่างๆ เรียกได้ว่าในตอนนั้นมือขยาวสาวได้สาวเอา ข้าวของทรัพย์สินมีค่าต่างๆ อย่างเช่นกระเป๋าเสื้อผ้าเงินทอง ทุกๆอย่างโดนค้นกระจายหมดครับ แทบไม่เหลือชิ้นเดิม แม้แต่อุปกรณ์สายไฟชิ้นส่วนของเครื่องบินต่างๆนะครับก็ยังโดนขโมย แน่นอนครับว่าการกระทำในครั้งนี้มีผลกระทบอย่างมหาศาล เนื่องจากเอกสารและอุปกรณ์หลายๆชิ้นของเครื่องบินถูกขโมยไปชั่งกิโลขายเฉยเลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเก็บพิสูจน์หลักฐานไม่ได้เลยครับ พวกเขาไม่สามารถตามหาหลักฐานได้เลยสักชิ้น ส่งผลให้งานนี้มีผู้โดยสารจำนวน 27 คนครับ ไม่สามารถระบุตัวตนได้ เพราะว่าเอกสารพาสปอร์ตหรือสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตนะครับ ได้หายไปจากที่เกิดเหตุนั่นเอง พูดง่ายๆว่าโดนขโมยไปงานนี้สยามเมืองยิ้มถึงกับยิ้มไม่ออกหลังจากที่ออกข่าวไปแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถระบุที่มาที่ไปของศพผู้เสียชีวิตได้ครับภายหลังจากเกิดเหตุเครื่องบินตกนะครับนิกกี้ลาวด้าหรือเจ้าของบริษัทได้เดินทางมายังประเทศไทยเพื่อติดตามการสืบสวน เพียงแต่ว่าบันทึกทุกอย่างกลับหายไปหมดครับเหลือเพียงแค่ไฟล์เสียงในที่เกิดเหตุของห้องนักบินต่อมาหลังจากนั้น 8 เดือนครับ การสืบสวนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย พวกเขาก็พบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่น่าจะใช่เหตุการณ์ก่อการร้ายนะ แต่เป็นเพียงเครื่องยนต์ขัดข้องแทบทั้งสิ้น เนื่องจากเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งมีการซ่อมมาแล้วหลายครั้ง แต่ปัญหามันยังแก้ไม่จบ มีปัญหาจุกจิกมากมายตามมาจนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ขึ้น ซึ่งเจ้าหน้าที่ไทยมีการตรวจสอบความเป็นไปได้อยู่หลายอย่างนะครับ เช่นไฟฟ้าลัดวงจร ระบบไฮดรอลิกไม่ทำงาน และอื่นๆอีกมากมาย แต่เนื่องจากอุปสรรคมากมายในการสืบหาข้อเท็จจริงนะครับ มันเป็นไปได้อย่างทุลักทุเล อย่างเช่นสายไฟในเครื่องบินก็เสียหาย และอย่างที่พูดไปนั้น มีการลักขโมยสายไฟบนเครื่องบินและสิ่งของบางอย่าง ที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานยากมากๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับการสืบสวนมาอย่างยาวนานของเจ้าของบริษัทเลาด้าแอร์เขาก็ได้เดินทางไปยังบริษัทผลิตเครื่องบินโบอิงเพื่อขอความชัดเจนในการซ่อมเครื่องบินตัวเองเพราะจากการสืบสวนมาแล้วนั้นครับพวกเขาก็พบว่าความบกพร่องน่าจะมาจากเครื่องยนต์โบอิงเองนั่นแหละหรือเรียกง่ายๆว่าฝ่ายผลิตน่ะเป็นคนผิดเพราะระบบ Thrust Reverse นะครับของเครื่องยนต์นั้นมีปัญหา หลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตกนะครับสายการบินเลาด้าแอร์ก็ยกเลิกเที่ยวบินไปยังซิดนีย์ชั่วคราวและกลับมาให้บริการใหม่อีกครั้งในเดือนมิถุนายนปีเดียวกัน จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับส่งผลให้บริษัทเลาด้าแอร์ตกอยู่ในที่นั่งลำบากและกว่าที่บริษัทจะสามารถฟื้นตัวกลับมาได้ความเชื่อมั่นของผู้ใช้งานเดิมก็หมดลงต้องใช้เวลานานเป็นปีครับกว่าจะกลับมาในเวลาต่อมาครับจุดที่เครื่องบินตกนะครับได้มีการสร้างทั้งอนุสรณ์สถานและสุสานตั้งอยู่ในวัดสระแก้วศรีสันเพชรเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์และผู้เสียชีวิตถ้าใครเคยผ่านไปยังอุทยานแห่งชาติพุเตยนะครับพวกเราก็น่าจะเคยเห็นป้ายที่ระลึกถึงจุดที่เครื่องบินตกกันนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนว่าสถานที่แห่งนี้เคยเกิดอะไรขึ้นและมันก็ยังเป็นสิ่งที่ย้ำเตือนเช่นเดียวกันครับว่าเราไม่ควรทำตามหรือเอาแบบอย่างชาวบ้านในอดีตที่จู่ๆต่างก็พากันเข้าไปขโมยของเขาอย่างหน้าตาเฉยมันจึงไม่แปลกนะครับที่ชาวต่างชาติหลังจากที่ดูข่าวไปนั้นหรือญาติพ่อแม่พี่น้องผู้เสียหายนะครับจะยกนิ้วให้กับคนไทยในเหตุการณ์นี้ครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ